สวัสดีครับกลับมาพบกับ Eazy MATH อีกครั้ง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทศนิยมตอนที่สามสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนกับทศนิยมนะครับ วันนี้ Eazy MATH จะขอแนะนำเทคนิคนะครับขอแนะนำเทคนิค นะครับ ในกรณีที่ส่วนมีค่าเท่ากับทวีคูณของสิบ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า ส่วนนะครับ ทวีคูณของสิบหมายความว่าอาจจะเป็น สิบ เป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือความหมายคำว่าทวีคูณนะครับทวีคูณทวีคูณของสิบนะครับ จะต้องเป็นกรณีนะครับกรณีที่ส่วนนะครับส่วนเป็นทวีคูณของสิบเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูเทคนิคครับเทคนิค ในการเขียนทศนิยม นะครับจากเศษส่วนนะครับเช่น สองส่วนสิบ เขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไรครับ Eazy MATH ขอแนะนำนะครับนำเศษมานะครับนำเศษมาแล้วดูส่วนว่ามีศูนย์กี่ตัวศูนย์มีหนึ่งตัวนับมานะครับนับมาหนึ่งตำแหน่งอ่านับมาหนึ่งนับมาหนึ่งปั๊บใส่จุดทศนิยมข้างหน้า นะครับก็คือ ศูนย์จุดสอง นะครับนี่คือการเขียนทศนิยม เอาละครับดูตัวอย่างถัดมาครับ ถ้าเป็น สองส่วนหนึ่งร้อย จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ Eazy MATH บอกว่าไงครับนำเศษมานะครับ นับศูนย์นะครับตัวส่วนมีกี่ตัวครับหนึ่ง สองมีสองตัวนับมาสองตำแหน่งหนึ่ง สอง ปรากฏว่ามีตำแหน่งเดียวนะครับมีตำแหน่งเดียวแต่หลักการบอกให้นับมาสองตำแหน่งนะครับดังนั้นเราต้องเติมเลขศูนย์นะครับ เพราะอะไรครับเพราะการเขียนสอง กับ ศูนย์ สอง มีค่าเท่ากันถูกไหมครับมีค่าเท่ากันไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เอาละครับเมื่อได้สองตำแหน่งให้ใส่จุดทศนิยมนะครับใส่จุดทศนิยม แล้วก็เติมศูนย์นะครับก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ เอาละครับมาดูตัวอย่างถัดมานะครับถ้าเป็นสองหารด้วย หนึ่งพัน นะครับหารด้วย หนึ่งพัน เท่ากับเท่าไหร่ครับ Eazy MATH บอกว่าให้นำเศษมานะครับ แล้วนับศูนย์นับได้กี่ตัวครับหนึ่ง สอง สามเราก็นับตำแหน่งครับหนึ่ง สอง สาม ดังนั้นเราต้องเติมศูนย์ สองตัวนะครับเพื่อให้ครบสามตำแหน่งนะครับเพื่อให้ครบสามตำแหน่งครบสามแล้วก็ใส่เครื่องหมายใส่จุดนะครับก็เข้ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เห็นไหมครับ ไม่งงนะครับ อ่ะดูตัวอย่างถัดมาเช่น สี่สิบห้า หารด้วย หนึ่งพัน เท่ากับเท่าไหร่ครับ หลักการบอกให้นำเศษมาใช่ไหมครับเศษคือสี่สิบห้านะครับ นับศูนย์ครับศูนย์มีกี่ตัวครับหนึ่ง สอง สามเราก็นับหลักครับหนึ่ง สอง สามไม่มีเราต้องเติมศูนย์นะครับแล้วก็ใส่จุดทศนิยมก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า อ่ะดูอีกตัวอย่างหนึ่งเช่น นะครับสี่ เศษ สามส่วนหนึ่งร้อยเขียนเป็นทศนิยมอย่างไรครับ โจทย์บอกว่าไง หลักการนำเศษมาถูกไหมครับนับศูนย์ ศูนย์มีกี่ตัวครับหนึ่ง สอง ศูนย์มีสองตัวก็สองหลักนับมาหนึ่ง สอง ไม่มีเราต้องทำให้หลักครบเราก็ต้องเติมศูนย์เติมศูนย์เสร็จเราใส่อะไรครับใส่จุดทศนิยม ข้างหน้ามีจำนวนนับไหมครับมีเราก็นำจำนวนนับมาใส่ก็จะเขียนเป็น สี่จุดศูนย์สาม ไม่งงนะครับ อ่ะดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับดูอีกตัวอย่างหนึ่งเช่น ห้า เศษ ยี่สิบเจ็ด หารด้วย หนึ่งหมื่น ส่วนหมื่นนะครับส่วนหมื่น เท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่ะเราทำที่เศษก่อนนำเศษมานะครับทำเศษมา ศูนย์มีกี่ตัวครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ตัวเราต้องนับมาสี่ตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะนั้นต้องเติมศูนย์กี่ตัวครับ เติมศูนย์สองตัวให้ครบนะครับเมื่อเติมครบแล้วใส่เครื่องหมาย จุดเข้าไป จำนวนนับมีไหมข้างหน้ามีมีเลขห้านำเลขห้ามาใส่ข้างหน้านะครับ ก็จะเขียนเป็นทศนิยมได้เท่ากับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ด ไม่ยากเลยนะครับนักเรียน หลักการนะครับหลักการ Eazy MATH ก็คือนำเศษลงมาเขียนแล้วนับศูนย์ตัวส่วนว่ามีกี่ตัวแล้วก็นับ มาตาม ที่ได้สอนไปนะครับถ้านับมามีหนึ่งตัว ก็ใส่จุดทศนิยมหน้าหนึ่งตำแหน่งถ้าไม่มี เราก็ต้องเติมศูนย์ให้ครบนะครับเติมศูนย์ให้ครบตามตำแหน่งนะครับแล้วค่อยใส่จุดทศนิยมนะครับเอาละครับนักเรียนลองเขียนตั้งโจทย์เองนะครับแล้วก็ลองทำตามหลักการของ Eazy MATH นะครับ ก็จะเห็นว่าไม่ยากเลยตัวนี้ เป็นเทคนิคที่จะทำให้นักเรียนนะครับสามารถที่จะคิดได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าในบทต่อๆไปในชั้นเรียนที่สูงๆขึ้น จะยากขึ้นดังนั้นถ้าเรามาตั้งหารยาวจะเสียเวลามันมันเสียเวลาเยอะนะครับเสียเวลาเยอะ อันนี้จะเป็นตัวช่วยนะครับอ่าปูพื้นฐานให้นะครับ เอาละครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ